ผมจะยอมรับทุกรายการก่อนเลยนะว่าผมเริ่มดูฟุตบอลกับเชลซีตั้งแต่เด็ก ซิตี้เนี่ยเพิ่งมารู้จักก็คือในยุคที่เขามีเจ้าของเป็นคนไทยนั่นแหละแล้วมันยิ่งมีข่าวเอานักเตะไทยไปอีกตอนนั้นเราก็บ้าทีมชาติอย่างเงี้ยเล่นวินนิ่งมีแล้วอ่ะมีสุรีสุขาอยู่ในแมนซิตี้แล้ว จริงๆมันเหมือนถูกลิขิตเอาไว้อะพอโตขึ้นมาเอ้าชีวิตแม่งเสือกมาพัวพันกับซิตี้เฉยเลยพี่รู้สึกว่าพี่แทบไม่ได้ต่างอะไรจากแบบนักเตะพี่เหมือนกันเลยสัญญาที่ทำงานอะไรทุกอย่างกับซิตี้พี่สัญญาเหมือนกับนักเตะเลยคือพี่อยู่กับมัน24ชั่วโมงอะมาแบบนานแล้วอะนี่ก็เลยแบบมันเป็นความผูกพันไปแล้ว เด็กๆเราไม่มีทางรู้หรอกครับเราบ้าฟุตบอลขนาดที่ว่าไปซื้อ Soccer ทุกสัปดาห์เล่นเกมทุกเกมที่มันเกี่ยวกับฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยบางทีตอนเด็กเราอาจจะคิดว่ามันไร้สาระนะทุกอย่าง ที่อยู่ในวันนั้นโตขึ้นมามันได้ใช้หมดเลยครับ สวัสดีครับชุแมนซิครับเป็นแอดมินแล้วก็เป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็น Thailand Citizen ครับผม ก็เป็นนักข่าวครับผมทำฟุตบอลไทยเลยอยู่ที่ SMM Sport จน ได้มีโอกาสสมัครเข้าไปเป็นตำแหน่ง Content Producer ก็ทำงานกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เลย ผมจะยอมรับทุกรายการก่อนเลยนะว่าผมเริ่มดูฟุตบอลกับเชลซีตั้งแต่เด็กโจโค เจสเปอร์กุนชาอะไรพวกเนี้ยจิมมี่ฟอยแฮสแบงยุคนั้นเลยตอนนั้นมันเด็กอะเนาะคือเราเปิดทีวีมาเจอเราก็ดูมันตั้งแต่ตอนนั้นเลยอย่างเงี้ยครับซิตี้เนี่ยเพิ่งมารู้จักก็น่าจะพร้อมๆกับทุกคนก็คือในยุคที่เขามีเจ้าของเป็นคนไทยนั่นแหละยุคนั้นเราวัยกำลังแบบโหบ้าฟุตบอลมากอะซื้อ Star Soccer เล่น FM เล่น Winning แล้วมันยิ่งมีข่าวเอานักเตะไทยไปอีกตอนนั้นเราก็บ้าทีมชาติอย่างเงี้ยพี่มุ้ยพี่คาเกียรติประวุฒิสายแววสุรีสุขะเงี้ยครับเล่น Winning ร้านที่โรงเรียนมีแล้วอ่ะมีสุรีสุขะอยู่ในแมนซิตี้แล้วเราก็เลยติดตามมาตั้งแต่ตอนนั้น จุดเปลี่ยนมันก็คือตอนที่ไปทำงานกับซิตี้แหละใช่ตั้งแต่เอาจริงๆตั้งแต่ตอน สมัครเลยนะครับตอนสมัครเนี่ย มันเหมือนต้องสอบหลายด่านนะทั้งสัมภาษณ์ปฏิบัตินะครับแล้วก็มีแบบ อะไรต่างๆที่โอ้โหนานอ่ะเกือบปีอ่ะกว่าพี่ได้เข้าไปทำซึ่งพี่ก็เริ่มฝึกภาษาตั้งแต่ช่วงนั้นแหละด้วยความที่อย่างที่พี่บอกตอนแรกเนาะพี่ชอบเล่น FM ชอบเล่นอะไรพวกนี้มันจะมีเบสที่เป็น ศัพท์ฟุตบอลอยู่แล้วช่วงแรกๆพี่จะจำเฉพาะศัพท์ที่มันเป็นแบบ verb to be อะไรพวกนี้ is am are แล้วก็คำเชื่อมอะไรต่างๆมันสามารถที่เราจะเอาไปประกอบกับคำศัพท์ธรรมดาได้แต่ verb มันคือตัวที่เอาไปเชื่อมคำศัพท์พวกนั้นแล้วเราสามารถเอาไปพูดในชีวิตประจำวันได้เงี้ยมันจะเป็นวิธีเล็กๆที่ทำให้มันง่ายขึ้นพอยิ่งไปทำงานที่สโมสรเนี่ยมัน ด้วยความจำเป็นมันก็เลยต้องใช้ทุกวัน เพราะว่าด้วย หน้าที่พี่เนาะ content producer มันก็หลักๆเลยต้องแปลทุกอย่างจากภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยนะครับลงทั้ง Facebook เว็บไซต์ แล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กทุกช่องทางของสโมสรให้เป็นภาษาไทยครับผม ถ้าแมตช์ที่ทำให้ชอบซิตี้เลยอะนะต้องย้อนไป ถ้าที่พี่จำได้คือแมตช์ที่เอลาโนยิงใส่นิวคาสเซิลยิงสวยๆเลยอะนะแมตช์นั้นคือแมตช์ที่โอเคคือมันเป็นยุคแรกด้วยยุคแรกซิตี้ที่พี่ดูเลยก็คือน่ะพอคุณทักษิณไปซื้อใช่ไหมครับแล้วก็มันจะมีช่วงยุคที่แบบว่าโอเคโกยไอ้พวกสตาร์ในลีกหรือพวกโบจีนอฟพวกอะไรพวกเนี้ยมาแล้วก็แบบเท่าที่จะรวมได้อะแล้วก็มาคือตอนนั้นนะมึงเล่นไม่ค่อยเป็นทีมหรอก แมตช์นั้นคือหนึ่งในแมตช์ที่โอเคเล่นน่าจะโอเค แล้วพี่รู้สึกว่ามันไอตัวที่เราเล่นในเกมเนี่ยพวกเอลาโน่พวกอะไรหลายๆคนดาวรุ่งยุคแรกๆที่มันเป็น wonderkid แล้วก็รวมมามันดูเป็นรูปเป็นร่าง แล้วเราก็เลยแบบ โอเคตามดูซิตี้มาเรื่อยๆครับ มีครับแต่ไม่ใช่ซิตี้เป็นแมตช์แมนยูเจอกับเชลซีตอนนั้นเรียนน่าจะประมาณปีหนึ่งผมเรียนอยู่กับเกมเองขอบสนาม พี่เกมเป็นรุ่นพี่เราเรียนอยู่บางแสนด้วยกันไปดูด้วยกันเลยพี่นั่งข้างหน้าพี่เกมนั่งข้างหลังโต๊ะเดียวกันนะแต่ว่าคนละฟากพี่นั่งใกล้จอที่สุดแล้วมันจะมีช็อตนึงไม่รู้ใครจำได้ไหมเฟรนโดตอเรส หลุดเข้าไปล็อกหลบ DKR แล้ว คือแม่งหน้าประตูโล่งๆแล้วอ่ะพี่แม่งหันกลับไปเย้ยเลยไปเย้ยไอ้พวกข้างหลังเพราะมันแมนยูเต็มแมนยูเต็มไปหมดเลยไงพี่หันกลับไปเฮ้ยสักพักหนึ่งพี่เกมชี้เฮ้ยไอ้แม่งยิงไม่เข้า <laughs> นั่นก็คือแบบตำนานอ่ะเพราะว่าจริงๆพี่ไม่ค่อยได้ออกไปดูบอลกับเพื่อนครั้งนั้น <laughs> ก็เลยแบบโอ้เราเฮเกอร์ไปเลยไง <laughs> เราเอิดไปแล้วอย่างเงี้ยสรุปมันยิงไม่เข้า ถ้าถามตั้งแต่วันแรกที่พี่เริ่มดูฟุตบอลแล้วพี่ดูเชลซีพี่ไม่มีทางรู้หรอกครับว่าโอเคโตขึ้นมาเราจะแบบเปลี่ยนมาดูซิตี้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ยังมีเหตุผลเยอะแยะมากมายนะคือทุกวันนี้พี่ก็อธิบายส่วนหนึ่งเขาก็อาจจะไม่เข้าใจส่วนหนึ่งก็อาจจะเข้าใจว่าคือพี่เหมือนมันจริงๆมันเหมือนถูกลิขิตเอาไว้อะพอโตขึ้นมาเอ้าชีวิตแม่งเสือกมาพัวพันกับซิตี้เฉยเลยแล้ววันหนึ่งเราเริ่มดูเราเริ่มติดตามจนวันที่เราได้สมัครงานกับซิตี้อะถ้าวันนั้นพี่โนวันไม่ได้มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับซิตี้เลยพี่คงไม่ไปสมัครถูกไหมพอไปปุ๊บโอเคเราไปอยู่กับสโมสรจนมันแบบพี่รู้สึกว่าพี่แทบไม่ได้ต่างอะไรจากแบบนักเตะบางคนที่โอเคคุณอาจจะเริ่มต้นกับสโมสรอื่นมาเสร็จปุ๊บมาค้าแข่งกับซิตี้แล้วหลังจากนั้นคุณก็รักสโมสรต่อไปพี่เหมือนกันเลยสัญญาที่ทำงานอะไรทุกอย่างกับซิตี้พี่สัญญาเหมือนกับนักเตะเลยเพราะฉะนั้นนั่นแหละครับคือพี่อยู่กับมัน24ชั่วโมงอะมาแบบนานแล้วอะนี่ก็เลยแบบโอเคเป็นความผูกพันมันเป็นความผูกพันไปแล้วครับผม สำหรับพี่พี่คงตอบเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากมันให้ชีวิตนะเด็กๆเราไม่มีทางรู้หรอกครับเราติดเกม เราบ้าฟุตบอลขนาดที่ว่าไปซื้อ soccer ทุกสัปดาห์มาแปะห้องเล่นเกมทุกเกมที่มันเกี่ยวกับฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยบางทีตอนเด็กเราอาจจะคิดว่ามันไร้สาระนะเราควรเอาเวลาว่างไปทำอย่างอื่นไหมอะไรเงี้ยแต่ทุกอย่าง ที่อยู่ในวันนั้นโตขึ้นมามันได้ใช้หมดเลยครับน้อยที่สุดคือคำศัพท์เกมพวกนี้มันเป็นภาษาอังกฤษหมดทุกอย่างอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทุกวันนี้พี่ทำงานก็เกี่ยวกับฟุตบอล24 ชั่วโมงเกี่ยวกับฟุตบอลหมดเลย <laughs> เพราะฉะนั้นมันคงเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากชีวิตของพี่ครับผมก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องเล่าชีวิตของผมยังมีอีกมากมายนะฮะไปติดตามกันได้ที่ Footballista on Stage นะครับ 29 ตุลาคมนี้นะครับนอกจากนั้นยังเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ก็ไปลุ้นกันครับว่าเราจะได้ฉลองชัยที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือเปล่าครับ